ที่ห้องประชุมมหาธาตุศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีระชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายประทีป แก่มิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายธนากรตันติกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พันเอกอำนาจวชิรศักดิ์โสภานะรองผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 5 รักษาพระองค์ นางปวีณาทองสกุลพันธ์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือเตรียมความพร้อมในการรับมือกับมวลน้ำหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเร่งระบายน้ำเพิ่มเป็น 1,500 ถึง 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประชุมเร่งด่วนเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์มวลน้ำดังกล่าวเพื่อลดความเสี่ยงและบูรณาการมาตรการแนวทางแผนงานในการปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากนั้นคณะกรรมการได้ลงพื้นที่วัดชัยวัฒนารามวัดธรรมารามและพระตำหนักศิริยาลัยซึ่งเป็นโบราณสถานและพระราชฐานสำคัญของจังหวัดในการเตรียมความพร้อมรับกับมวลน้ำดังกล่าวอีกด้วยทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาและน้ำน้อยเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำจากกรมชลประทานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและหากประชาชนประสบปัญหาได้รับผลกระทบขอให้แจ้งมาทางอำเภอทั้งนี้ทางจังหวัดได้ประสานงานกับหน่วยงานทหารภายในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทันที